อันนี้แบตบวมนะครับ ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับว่าแบตบวมครับผม สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาเปลี่ยนแบต iPad ตัว Pro 9.7 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าแบตหมดเร็วนะครับ แล้วก็บางครั้งก็ ชาร์จยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เปิดติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะครับ ตัวนี้ผมแกะเครื่องรอแล้วนะครับ อันนี้แบตบวมนะครับ ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับว่าแบตบวมครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ การแกะแบตรุ่นนี้นะครับ ต้องแกะเปิดซิงค์ในส่วนของตัวบอร์ดออกก่อนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการตัดตัวแบตออกก่อนนะครับ ตัดขั้วแบตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวบอร์ดเขาเสียหายนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นแบตใหม่นะครับ เดี๋ยวเราแกะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตiPad Pro 9.7 นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ บางครั้งก็ชาร์จไฟอยู่ดีก็ขึ้นมาเป็น 100% นะครับ ที่เช็คเบื้องต้นก็คือแบตเสื่อมนะครับ ก็คือมีอาการบวมด้วยนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone iPad MacBook นะครับ ก็ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าถ้าเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ โอเค